Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีสิงห์ในช่วง 1-15 มีนาคม 2567 เราไปดูกันเลยว่า Energy ชาวสิงห์เป็นอย่างไรช่วงนี้ The Fool การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งที่เรา ไม่เคยได้พบเจอมาก่อนนะ มีใครอาจจะได้เดินทางด้วย การหลุดพ้น การปล่อยวางต่างๆนะคะ จริงๆแล้วเป็น energy ของ คนที่จะมีความสุขอย่างแท้จริงนะ คนที่สามารถที่จะปล่อยวาง <coughs> ความทุกข์ต่างๆได้นะคะ Six of Pentacles การให้อภัยก็มานะ Page of Pentacles ใช่แล้วน่าจะมีในเรื่องของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การมีแรงบันดาลใจด้วยนะคะ Six of Wands บางทีก็เป็นในเรื่องของ การประสบความสำเร็จนะคะ ชัยชนะ ใช่แล้วนะคะ คือ ชาวสิงห์เนี่ยจะมีในช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องมีการเยียวยาจิตใจตัวเอง นะคะ การเยียวยาจิตใจตัวเองของคุณเนี่ยมันทำให้คุณแบบ <coughs> ได้ตกผลึกอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราได้คิดแล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรนะคะ เมื่อหลังจากเยียวยาตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมานะคะ เป็นคนใหม่ เป็นคนที่สามารถที่จะ ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ เราก็มีความ การที่อยากจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางทีเราก็อาจจะยังไม่รู้หรอกในหนทางข้างหน้าเป็นอย่างไรนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าโอเค เราได้ เดินมาถึงจุดสิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ในการเริ่มต้นเรา ก็ มันก็มีในเรื่องของการที่เราได้พิจารณาเหมือนกันนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร นั่นก็เลยทำให้ชาวสิงห์แบบเหมือนก็ไม่ได้เริ่มต้นไปอย่างไร้จุดหมายอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่า <coughs> ในการเริ่มต้นใหม่ของชาวสิงห์เนี่ย มัน หมายถึงความสำเร็จที่จะรออยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ การที่แบบเหมือน มีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าด้วยจิตใจที่แบบว่าปล่อยวาง ปลดปล่อยการให้อภัยนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยแบบเหมือนการให้และการได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันอะไรเงี้ย มันก็จะปรับสมดุลมากขึ้น ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือใน energy ของสิงห์ เดี๋ยวเราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร energy ของเขานะคะ Knight of Swords มีธาตุลม มิถุนตุลกุม Three of Cups Queen of Swords อ๋อมี energy คู่ขึ้นมาด้วยนะคะ Two of Swords มีในเรื่องของความคิดเยอะแยะเลยนะคะ Seven of Pentacles เขาคนนั้นกับคุณเนี่ยเหมือนกับแบบ บางทีเป็นในเรื่องของ การไม่เข้าใจกันบางอย่างเนาะหรือว่าการใช้คำพูดเป็นคู่กันนะคะแต่มันเหมือนมีอะไรที่แบบ <coughs> กั้นกลางระหว่างคุณกับเขานะคะหรือ เหมือนเส้นบางๆกั้นระหว่างคุณกับเขา อาจจะเคยใช้คำพูดที่อาจจะมีการใช้คำพูดที่ ไม่ดีต่อกันหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ความเข้าใจผิดบางอย่าง การเอาแต่ใจตัวเองความโกรธอะไรแบบนั้นด้วยนะคะแล้วก็แต่มีความรู้สึกเขามีความรู้สึกว่า อยากปรองดองนะอยากปรองดองอยากคุยอยากเคลียร์อะไรแบบนั้นก็เป็นช่วงที่เขาต้องตัดสินใจแหละ ว่าจากความผูกพันที่มีตรงเนี้ย มันเป็นความผูกพันมากๆแล้วก็ลึกซึ้งเขาจะตัดสินใจอย่างไรต่อไปนะคะเขาก็ใช้ความคิดกับตรงนี้อยู่เยอะเหมือนกันเอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกัน The Magician ต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะเป็นช่วงที่ชาวสิงห์นะคะ คุณมีเสน่ห์ แต่คุณก็อาจจะแบบเหมือนกับ อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักซะทีเดียวนะคะเพราะว่ามันก็มีเรื่องงานเรื่องอะไรที่จะมาให้คุณได้เริ่มต้นด้วยนะคะตรงนี้ยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์หนักมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้มีคนเก่าๆคนใหม่ๆวนเวียนในชีวิตคุณด้วยนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลานะคะมีธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีนกรกฎพิจิกเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย มีเซนส์แล้วก็สัญชาตญาณในตัวเองการเชื่อมต่อนะคะความคิดจิตวิญญาณนะคะการที่คุณจะได้ตื่นรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็คือความมั่นคงของชีวิตเป็นหลักนะแล้วถ้าได้ในเรื่องของครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงด้วยอันนี้ก็คือยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคุณอาจจะเคยดีลกับคนที่คุณได้คาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแต่ต่อมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ เรื่องอื่นๆมากเกินไปหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะ คุณเลยอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้รับความสำคัญเท่าที่ควรนะคะ King of Pentacle ธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคิดว่าเขาดูเฉยนิ่งอะไรแบบนั้นนะ คุณก็เลยมานั่งคิดพิจารณา <coughs> ในส่วนของตรงนี้ว่าแล้วคุณจะอยู่ตรงไหนคุณจะ มีคุณค่ามากพอไหมสำหรับเขาอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยคุณอาจจะค้นพบตัวเองว่าในหัวใจของคุณ คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณอยากจะดูพฤติกรรมของเขานะว่าเขาจะแสดงออกอย่างไรกับคุณต่อไปมีธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู คุณอาจจะอยู่ใน energy ของการสืบส่อง นะคะในช่วงนี้นะคะ Ace of Swords แต่คุณมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะ ดูเฉยนิ่งหรือเย็นชาจริงๆนะหรือว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนเขาเคยพูดจาตัดคุณหรือเคยแบบใช้คำพูดที่ดู ตึงเครียดนะคะหรือว่าคำพูดไม่ดีอะไรแบบเนี้ยนั่นก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจได้เหมือนกัน นะคะแล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ปรากฏขึ้นในส่วนของเขานั่นก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะปล่อยวางเพราะคุณอาจจะเครียดมาเยอะนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองมาเยอะเลยมีความรู้สึกว่า ถ้าฉันเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ก็คงจะดีนะคะบางคนก็อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรเนาะเพราะว่าไม่อยากจะอยู่ใน energy ของความเศร้าความทุกข์ความเครียดหรือคิดมากจนเกินไปนะคะ มันอาจจะมีอยู่บ้างที่ติดค้างคาใจนะความเศร้า อะไรอาวรณ์อย่างเงี้ยแต่คุณกำลังที่จะสลัดมันให้หลุดออกไปนั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจของเขานะคะว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร นะคะในช่วงนี้บ้าง I have so much to say to you เขามีหลายอย่างเลยที่อยากจะคุยกับคุณนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้คุยกันแล้วเขาก็มีเรื่องราว ที่อยากจะบอกอยากจะพูดอยากจะคุย นะI keep feeding my ego แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง แล้วเขาก็รู้ว่าถ้าเขาปล่อยวางอีโก้ได้ทุกอย่างมันก็คงจะดีขึ้นนะแต่เขาก็ยังเหมือนกับเก็บอีโก้ของเขาต่อไป เขายังคงจำ เวลาดีๆที่เราสองคนได้เคยมีร่วมกันอยู่ ลึกๆในใจเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยคู่ควรกับคุณหรือไม่ค่อยคู่ควรกับความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้แบบว่า สถานการณ์มันก็เลยมาทำให้เขา มีปฏิกิริยาบางอย่างกับคุณ แต่เขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ทำให้คุณนะรู้สึกผิดหวังในตัวเขาหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ นะรู้สึกถึงความเสียใจ นะคะต่างๆเนี่ยก็ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเสียใจเขาอยากขอโทษคุณด้วย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากัน ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร <coughs> แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาบอกว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย บางครั้งมันก็เป็นความผิดของเขาแต่ว่าบางทีเขาก็โทษว่าคุณผิดเหมือนกันนะ แล้ว คุณอาจจะไม่รู้ว่า เขานอนไม่หลับ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น มีเรื่องราวอะไรนะคะ ที่เขาอาจจะแบบไม่ได้บอก และ เขาอยากที่จะรู้สึกอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวดีๆ เวลาดีๆ ที่ได้อยู่ร่วมกันมานั่นแหละ ที่เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เขาอยากจะมีความรู้สึกแบบนั้น ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ <coughs> ว่ามีเส้นทางเป็นอย่างไรนะคะ Mirror of Me เป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันอีกแล้วสองคนนะคะ ต้องผ่าน กระบวนการ healing นะคะ การเยียวยาจิตใจ รักษาบาดแผลในใจเนาะ มีเรื่องของความทรงจำการเดินทางนะคะ เข้ามา <coughs> ชาวสิงห์อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนชอบเดินทางด้วยนะ แล้วทีนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องของการวางแผนการเดินทาง หรือเคยมีการวางแผนเดินทางร่วมกัน นะคะ แม้แต่การที่เคยเดินทางร่วมกัน อันนี้จะเป็นความทรงจำเก่าๆที่ย้อนกลับมา เตือน <coughs> ให้คุณกับเขาเนี่ย ระลึกถึงช่วงโมเมนต์นั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะ โดยเฉพาะอาจจะมีช่วงเวลาของโรแมนติกร่วมกันด้วย แต่มันเป็นเส้นทางที่มาสอนคุณให้รู้จักการรักตัวเอง นะคะ Love yourself first ต้องให้คุณเนี่ยรักตัวเองก่อน ให้ความสำคัญกับตัวเอง เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้กัน Hidden feeling นะคะ มีคนแอบ อาจจะปิดซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนะ ว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ มีเรื่องของ secret เข้ามาอาจจะมีเรื่องราวของความลับนะคะ ความลับบางอย่างหรือความรักที่เป็นความลับก็ได้นะคะ มีธาตุน้ำนะคะ การที่จะ อะไรล่ะ ปล่อยนะคะ ในเรื่องราวของความรักให้มันเป็นไปตาม ครรลองของมันนะคะ อะไรแบบนั้นนะ แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะร้องขอนะคะ อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ ถ้าคุณร้องขออ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของความรัก คุณจะได้สมหวังนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของ wedding อาจจะได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณต้องดูก่อนว่าอย่าลืมมันจะมีอยู่ไพ่อยู่ใบหนึ่งที่บอกว่า love yourself first รักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง มันจะมีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่งที่เป็น secret นะคะ ความรักที่เป็นความลับนะที่ไม่ให้เกียรติหรือมีคนที่แบบ มี commitment อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น บางทีคุณอาจต้องปล่อยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า เราไม่รักตัวเองมากพอ เดี๋ยวเราจะไปดู คำแนะนำจาก Angel ว่าเป็นอย่างไรนะคะ อ้าว Love yourself first มาอีกแล้ว ทำไมล่ะ ชาวสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ไพ่เตือนนะคะ ให้รักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆนะคะ รักตัวเองเป็นอย่างไร เราอย่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์หรือว่าเสียใจนั่นเอง เพราะ you deserve love คุณคู่ควรกับความรักที่ดีเท่านั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมีคุณค่าในตัวเองน้อยลง ฉันรักตัวเองน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยนะ ฉันรู้สึกไม่คู่ควรกับความรักเลย อะไรเงี้ยนะคะ ให้จงเชื่อมั่นและมั่นใจว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีเท่านั้นนะคะ ส่วนอะไรที่มันดูแบบเคมีไม่ตรงกันแล้ว หรือดูสมหวังยากในความรักเนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันควบคุมไม่ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องราวที่ควบคุมไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะต้องปล่อยวางสถานการณ์นั้นๆนะคะ เพราะเราจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้นะคะว่าเราจะต้องอะไรล่ะ ควบคุมตนเองได้ รู้ในเรื่องของความต้องการของตัวเองนะคะ ส่วนอะไรที่ถ้ามันนอกเหนือการควบคุมของเรา เราอาจจะต้องปล่อยไปจริงๆนั่นแหละ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อคิดให้กับชาวสิงห์กัน ข้อคิดจากชาวสิงห์คืออะไรในช่วงนี้ Stop going back and forth ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกสับสนวุ่นวายในตัวเองนะคะ เดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวเดือนหน้า อีกวันหนึ่งเอ๊ะ หรือจะถอยหลังกลับไปดีเนาะนะคะ เขาบอกว่าจงหยุดคิดเรื่องนั้นนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการเดินหน้านะ มันไม่ใช่การถอยหลังกลับไปอยู่ที่เดิมๆ เรื่องราวที่คุณได้พบเจอเนี่ย อะไรที่มันไม่ดีมันจะผ่านไปเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อในตนเองนะคะ และ calm down นะ เราจะต้องแบบมีสตินะคะ แล้วก็ <coughs> ลดความเครียด ลดความสับสนในใจ ทำจิตใจให้สงบเยือกเย็นลงนั่นเอง เอาละนี่ก็คือในส่วนของชาวสิงห์ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ แล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นนะคะ เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง แล้วก็ฝากช่อง Nillaya Law Attraction นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูด แล้วก็ช่องนิยายรักไพ่ทาโร่ที่จะมีเรื่องราวแรนดอมนะคะ ให้คุณได้เข้าไปดู ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้และไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ